ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี และเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับ ช่างกรดนะครับ คลิปนี้เหมือนเดิมครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับอ่าเรามาดูการนำออสซิโลสโคปนะครับหรือว่า scope นะครับนำไปจับสัญญาณรูปคลื่น PWM นะครับในวงจร ในวงจรโมดูลต่ำตัดนะครับโมดูลต่ำตัดนะครับอ่าเป็นโมดูลตัวนี้นะครับอ่านะครับมันมีชื่อว่า เอ็ก เอส นะครับ เอ็ม หกศูนย์เก้า นะครับโมดูลตัวนี้นะครับ เป็นโมดูลต่ำตัดที่ใช้ในแบตเตอรี่นะครับอ่าใช้ในงานโซลาร์เซลล์นะครับอ่าเดี๋ยวเราจะดูรายละเอียดของ ไอ ซี ตัวหนึ่งนะครับมันเป็น ไอ ซี เอ็ก แอล เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า เอ นะครับก็คือ ไอ ซี ตัวนี้นะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับอ่าเรามาดูรายละเอียดของมันนะครับเพราะว่าเราจะนำ scope นะครับมาจับสัญญาณรูปคลื่น PWM จากขา ไอ ซี ไอ ซี ตัวนี้นะครับจากขา ไอ ซี ตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับ ไอ ซี ประเภทนี้นะครับอ่าเป็น ไอ ซี ประเภท Buck Step Down ดี ซี to ดี ซี นะครับ ไอ ซี ประเภทนี้นะครับอ่ามันมี ขา Input นะครับทนแรงดันไฟขาเข้าได้นะครับตั้งแต่ ห้า โวลต์ถึง แปดสิบ โวลต์นะครับอ่านะครับห้าโวลต์ถึง แปดสิบ โวลต์นะครับรายละเอียดของมันนะครับ มันมีด้วยกันทั้งหมด แปด ขานะครับ อ่าในส่วนอ่าสเปคนะครับสเปคที่เขาอ่าผู้ขายบอกไว้นะครับทนแรงดันขาเข้า V in นะครับประมาณ ไม่เกิน สี่สิบ โวลต์นะครับอ่าโดยประมาณนะครับอ่าแต่ในส่วนรายละเอียดไส้ในนะครับ ไอ ซี ตัวนี้นะครับทนแรงดันได้ไม่เกิน แปดสิบ โวลต์นะครับ อ่านะครับสามารถที่จะจ่ายแรงดัน สี่สิบ โวลต์ก็ได้ครับ ห้าสิบ โวลต์เข้ามาก็ได้นะครับแต่อ่าวงจรจะร้อนนิดนึงนะครับอ่าโอเคครับเรามาดูรายละเอียดของ ไอ ซี กันตัวนี้ ไอ ซี ตัวนี้กันนะครับ ไอ ซี ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด แปด ขานะครับขาหนึ่งเป็นขา V in ครับขาสองเป็นขาสัญญาณ PWM นะครับขาสามเป็นขา feedback นะครับขาสี่เป็นขา enable นะครับ อ่านะครับขาหนึ่งจะอยู่ตรงนี้นะครับขาหนึ่งจะอยู่ด้านในนะครับเห็นไหมครับ อ่าขาหนึ่งจะอยู่ด้านในครับไล่ไปขาหนึ่งขาสองขาสามนะครับอ่านะครับแล้วก็ขาฝั่งนี้จะเป็นขากาวนะครับหมดเลยครับฝั่งนี้จะเป็นขากาวนะครับ อ่านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นขากาวนะครับอ่านะครับขาหนึ่งจะอยู่ขานี้นะครับอ่านะครับเดี๋ยวผมจะทำการจับสัญญาณ PWM ให้ เอฟ ซี หรือเพื่อนสมาชิกดูนะครับ อ่าว่าหน้าตาสัญญาณรูปคลื่นเป็นยังไงนะครับคลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับช่างกดนครศรีนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาสัญญาณรูปคลื่นกันนะครับ อ่ารอสักครู่นะครับอ่าโดยสเปคนะครับขอเสริมอีกนิดนึงครับโดยสเปคนะครับ อ่า ไอ ไอ ซี ตัว PWM นะครับอ่าความถี่ที่ได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์นะครับจาก Data Sheet นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันจะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเฮิรตซ์จริงหรือไม่นะครับวัดสัญญาณจากขาสองนะครับอ่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองจับสัญญาณกันดูนะครับ เดี๋ยวผมขอ stop ตัวนี้ก่อนนะครับ จับขาสองนะครับขาหนึ่งอยู่นี่นะครับเห็นไหมครับ อ่าขาสองครับเดี๋ยวผมจะกด auto หนึ่งครั้งครับ อ่าเห็นไหมครับโอเคนะครับเห็นไหมครับหน้าตารูปคลื่นจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าหน้าตารูปคลื่นเป็นประมาณนี้นะครับอ่าค่า duty cycle นะครับอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าความถี่หนึ่งร้อยห้าสิบเฮิร์ตซ์จริงๆนะครับเขาไม่ได้โกหกนะครับ ไอ ซี ตัวนี้สามารถที่จะ สร้างความถี่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเฮิรตซ์นะครับเห็นไหมครับนี่หนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเฮิรตซ์กระบวน peak to peak สามสิบสองประมาณครับโวลต์นะครับ อ่านะครับหน้าตารูปคลื่น PWM ก็จะประมาณนี้นะครับ ขยายสัญญาณนิดนึงนะครับ อ่านะครับเห็นไหมครับ นี่คือหน้าตารูปคลื่นสัญญาณ PWM นะครับจาก ไอ ซี เอ็กซ์ แอล เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ไอ ซี ประเภทนี้มีใช้โดยทั่วไปนะครับในวงจรอ่า buck converter หรือว่า boost buck step down ต่างๆนะครับอ่าหน้าตารูปคลื่นจะประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้เป็นคลิปบอกกล่าวเล่าสู่กันฟังนะครับในวงจรโมดูลต่ำตัดตัวนี้ครับ เอส เอ็กซ์ นะครับ เอส เอส เอ็ม หกศูนย์เก้า นะครับโมดูลตัวนี้นะครับ ใช้เป็นวงจรต่ำตัดแบตเตอรี่อะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่การนำไปใช้งานนะครับโอเคครับ อ่าคลิปนี้ก็เล่าสู่กันฟังพอประมาณครับหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในโอกาสนี้ครับอ่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ช่วยกดติดตามช่างกรดนครศรีด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ